กลุ่มปตทนำโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR และบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพ นำโดยพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ ร่วมเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนเพื่อการสร้างโอกาส หรือ Amazon for Change สาขาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินหาดเตยงาม อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นสาขาแรกที่ให้บริการโดยทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบ และครอบครัวได้เข้ามาทำงานเป็นบาริสต้าเพื่อสร้างโอกาส และส่งเสริมความเท่าเทียมแก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสในสังคม ผ่านการดำเนินงานของบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ที่จัดตั้งขึ้นโดยปตท และ 6 บริษัท flagship เพื่อดำเนินงานด้าน social enterprise ของกลุ่มปตท
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 9 สาขานะครับผู้ร่วมเราเกือบ30คนนะครับแล้วก็มีแผนที่ขยายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการโอกาสจะรับเพิ่มนะเนื่องจากว่ามียอดขายที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยคาดว่าจบที่ 12 สาขา ปีหน้าก็มีแผนที่ขยายอย่างต่อเนื่องอีกนะครับ